ไม่ขาดอันหนึ่งครับ
เอารอยเดิมนะทีม สีดำฮิตที่สุดแล้ว ครับ สวยเนาะ เนี่ย น้ำเงินดำโอ้ กับบันไซสีดำ ยางนอกห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ด ออกปุ๊บแต่งปั๊บนี่นะครับร้อยหนึ่งกิโล โอ้สวยเลยว่ะ ตัดมือด้วย ออกรถทุกวันนี้ต้องตัดมือเนาะ ขอบล้อหนึ่งสี่ศูนย์สิบเจ็ดบันไซนะครับ ยางนอกห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับ ยางในก็เบอร์สองร้อยสิบเจ็ดนะครับนี่ออกเมื่อวานแต่งเลยนะครับ รถวิ่งได้ร้อยหนึ่งกิโล